บาปแห่งความโลภเมื่อใจไม่รู้จักพอนำพาชีวิตให้ร้อนรน ชีวิตของคนเรานั้นไม่ว่าจะดำเนินไปในเส้นทางใด ก็มักจะมีเรื่องราวให้ได้เรียนรู้และเติบโตอยู่เสมอ และในบางครั้งเราก็อาจจะเผลอไผลไปกับการกระทำที่ไม่ได้ตั้งใจให้เกิดโทษภัย แต่กลับกลายเป็นการสร้างบาปให้กับตัวเองอย่างไม่รู้ตัว สิ่งหนึ่งที่มักจะเกิดขึ้นได้ง่ายดายในจิตใจของมนุษย์เรา นั่นคือ ความโลภ ซึ่งไม่ใช่เพียงแค่การอยากได้อยากมีเงินทองมากมายเท่านั้น แต่ยังเป็นความรู้สึกที่ไม่รู้จักพอในทุกสิ่งทุกอย่าง รอบกายเราล้วนมีเรื่องราวของความโลภซ่อนอยู่ไม่มากก็น้อย บางครั้งมันแฝงตัวมาในรูปของความปรารถนาดี อยากให้ครอบครัวสบาย อยากมีชีวิตที่ดีกว่า แต่เมื่อใดที่ความอยากนั้นไร้ขอบเขต ไม่รู้จักประมาณตน มันก็จะกลายเป็นเชื้อร้ายที่กัดกินใจเราให้กระวนกระวายได้ ลองพิจารณาดูในแต่ละวันของเรา เราอาจจะเคยรู้สึกอยากได้สิ่งของใหม่ๆ ทั้งที่ของเก่าก็ยังคงใช้งานได้ดีอยู่ หรือเมื่อเห็นผู้อื่นมีอะไรดีๆ ก็พลันเกิดความรู้สึกอยากได้ตามขึ้นมา ทั้งที่สิ่งนั้นอาจจะไม่ได้จำเป็นกับชีวิตเราเลย หรือบางคราที่ต้องทำงาน เราก็อาจจะเผลอหยิบจับเอาเปรียบผู้อื่นเล็กๆ น้อยๆ เพียงเพื่อให้ตนเองได้เปรียบ หรือเพื่อให้ได้ผลประโยชน์มากกว่าคนอื่น โดยไม่ได้คิดถึงผลกระทบที่จะตามมา เหล่านี้ล้วนเป็นรูปแบบของความโลภที่เกิดขึ้นได้ในชีวิตประจำวัน ความอยากที่มากเกินไป จนนำไปสู่การทุจริต การฉ้อโกง หรือแม้แต่การกักตุนสินค้าเพื่อเก็งกำไรในยามที่ผู้คนเดือดร้อน ก็ล้วนเป็นการกระทำที่เกิดจากรากเหง้าของความโลภอันมืดมิดทั้งสิ้น สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นได้บ่อยครั้งจนเราอาจจะมองเป็นเรื่องปกติ หรือเป็นนกลไกของการแข่งขันในสังคม แต่ในทางธรรมแล้ว ทุกการกระทำที่เกิดจากความอยากได้อยากมีจนเกินพอดี ย่อมเป็นบ่อเกิดของบาปที่คอยกัดกร่อนความสุขในใจเราไปทีละน้อย เมื่อเราปล่อยให้ความโลภเข้าครอบงำจิตใจ ผลของบาปนี้ก็จะปรากฏขึ้นอย่างชัดเจนในสองมิติหลักๆ ทั้งในทางโลกและทางธรรม ในทางโลกนั้น ความโลภมักจะนำพาชีวิตให้พบเจอแต่ความยุ่งยากและความเดือดร้อนอยู่เสมอ ผู้ที่ติดอยู่ในวงจรของความโลภจะไม่มีวันรู้สึกพอ ไม่ว่าจะได้มาเท่าไหร่ ก็ยังคงกระหายอยากได้เพิ่มไปเรื่อยๆ จิตใจจึงไม่เคยสงบสุข ต้องคอยแข่งแย่งชิงดีกับผู้อื่นอยู่ร่ำไป บางครั้งก็นำไปสู่การกระทำที่ผิดกฎหมาย ทำให้ต้องขึ้นโรงขึ้นศาล เสื่อมเสียชื่อเสียงวงตระกูล ผู้คนไม่ไว้วางใจ สูญเสียมิตรภาพและความสัมพันธ์อันดีงามไปอย่างน่าเสียดาย ลองสังเกตดูว่า คนที่โลภมากมักจะนอนไม่หลับ กระสับกระส่าย คิดหาหนทางที่จะได้มาซึ่งสิ่งที่ต้องการอยู่ตลอดเวลา และเมื่อได้มาแล้ว ก็ยังคงวิตกกังวลว่า สิ่งนั้นจะอยู่กับตนไปได้นานแค่ไหน จะมีใครมาแย่งชิงไปหรือไม่ วังวนเหล่านี้ทำให้ชีวิตเต็มไปด้วยความเครียด ความทุกข์ และไม่รู้จักความสุขที่แท้จริง ชีวิตที่ควรจะเรียบง่ายกลับกลายเป็นความซับซ้อนและวุ่นวาย เพราะจิตใจไม่เคยหยุดนิ่งอยู่กับความพอดีเลยแม้แต่น้อย ส่วนในทางธรรมนั้น ผลของบาปแห่งความโลภยิ่งส่งผลลึกซึ้งและยาวนานกว่าที่เราคิดนัก ความโลภเป็นหนึ่งในกิเลสสำคัญที่ทำให้จิตใจของเราเศร้าหมอง ขุ่นมัว ไม่ผ่องใส เมื่อใจเต็มไปด้วยความอยาก จิตก็ย่อมปรุงแต่งให้เกิดความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งต่างๆ การยึดมั่นนี่เองที่เป็นบ่อเกิดแห่งทุกข์ เมื่อไม่ได้อย่างที่หวังก็เสียใจ เมื่อได้มาแล้วก็กลัวสูญเสีย ความกระหายอันไม่สิ้นสุดนี้จะเหนี่ยวรั้งให้เราต้องเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในวัฏฏะสงสารด้วยความทุกข์ระทม ไม่ได้มีโอกาสหลุดพ้นจากบ่วงกรรมนี้ไปได้ง่ายๆ ในทางพุทธศาสนาสอนว่า กรรมใดใครก่อ กรรมนั้นย่อมตามสนอง เมื่อเราสร้างกรรมด้วยความโลภ เราก็ย่อมต้องได้รับผลของกรรมนั้น ไม่ว่าจะในชาตินี้หรือชาติภพหน้า อาจจะเกิดมาในภพภูมิที่ยากจนข้นแค้น ต้องดิ้นรนหาเลี้ยงชีพอย่างลำบาก หรือเกิดมามีทรัพย์ แต่ก็ไม่รู้จักใช้ใจ ต้องเก็บหวงแหนจนหาความสุขไม่ได้ เพราะผลกรรมที่เคยสั่งสมความโลภเอาไว้ในอดีต ได้ส่งผลให้จิตใจยังคงติดอยู่ในบ่วงแห่งความไม่รู้จักพอนั่นเอง จิตที่เต็มไปด้วยความโลภย่อมเป็นจิตที่ห่างไกลจากความสงบสุข ความเบิกบาน และการบรรลุธรรม อย่างไรก็ตาม ทุกปัญหาล้วนมีทางแก้ไข และทุกบาปกรรมก็ย่อมมีหนทางชำระ การแก้ไขและชำระบาปแห่งความโลภนี้ สามารถทำได้ทั้งในทางโลกและทางธรรม ในทางโลกนั้น สิ่งแรกที่เราควรทำคือการสำรวจจิตใจของตัวเองอย่างซื่อสัตย์ว่าเรากำลังติดอยู่ในกับดักของความโลภมากน้อยเพียงใด เมื่อตระหนักรู้แล้วก็ต้องเริ่มปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในชีวิตประจำวัน ฝึกหัดความพอใจในสิ่งที่มีอยู่ รู้จักใช้จ่ายอย่างมีสติ ไม่ใช่จ่ายตามความอยาก หรือตามกระแสสังคม ลองฝึกแบ่งปันสิ่งของที่เรามีให้แก่ผู้ที่ขาดแคลนบ้าง แม้จะเป็นเพียงสิ่งเล็กน้อย ก็เป็นการเริ่มต้นที่ดีในการลดความเห็นแก่ตัว หากเคยกระทำใดอันเกิดจากความโลภที่ไปเบียดเบียนผู้อื่น ก็ควรรีบแก้ไข ชดเชยความเสียหายเท่าที่จะทำได้ และกล่าวคำขอโทษด้วยความจริงใจ นี่เป็นการแสดงออกถึงความรับผิดชอบ และเป็นการเปิดโอกาสให้ตนเองได้กลับคืนสู่ความบริสุทธิ์ของจิตใจอีกครั้ง นอกจากนี้ การตั้งเป้าหมายในชีวิตที่ไม่ใช่เพียงแค่การสะสมทรัพย์สิน แต่เป็นการสร้างคุณค่าให้กับตนเองและผู้อื่น ก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งที่ช่วยให้เราหลุดพ้นจากวงจรของความโลภได้ ส่วนในทางศาสนาหรือทางธรรมนั้น การชำระบาปแห่งความโลภเริ่มต้นที่การสำนึกผิดอย่างแท้จริงในสิ่งที่ได้กระทำลงไป ความสำนึกผิดนี้เป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงและกลับตัวกลับใจ หลังจากนั้นคือการตั้งปณิธานที่จะลดละกิเลสและตั้งใจรักษาศีลห้าให้บริสุทธิ์ โดยเฉพาะศีลข้อที่2คืออทินนาทานาเวรมณี งดเว้นจากการลักทรัพย์ อันเป็นรากฐานของไม่เบียดเบียนผู้อื่น และยังรวมไปถึงการไม่ฉ้อโกง ไม่เอาเปรียบ นอกจากนี้การปฏิบัติธรรมก็เป็นหนทางอันประเสริฐในการชำระจิตใจ การหมั่นเจริญทานคือการให้ การบริจาคทานเป็นประจำ จะช่วยฝึกจิตให้รู้จักปล่อยวางจากความยึดติดในวัตถุสิ่งของ และสร้างความเบิกบานใจจากการเป็นผู้ให้ การเจริญเมตตาภาวนา คือการแผ่เมตตาให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลาย ก็จะช่วยลดความเห็นแก่ตัว และเพิ่มพูนความกรุณาในจิตใจ และที่สำคัญที่สุดคือการเจริญสติและสมาธิ การฝึกเจริญสติอยู่กับลมหายใจ หรือการพิจารณาสิ่งต่างๆตามความเป็นจริง จะทำให้เรามองเห็นความไม่เที่ยงแท้ของทุกสรรพสิ่ง ว่าทุกอย่างล้วนเกิดขึ้น ตั้งอยู่และดับไป ไม่มีอะไรที่เราจะสามารถยึดมั่นถือมั่นได้อย่างแท้จริง เมื่อใจเห็นความจริงเช่นนี้ ความอยากได้อยากมีก็จะค่อยๆคลายตัว และจิตใจก็จะพบกับความสงบอันเป็นสุข ท้ายที่สุดแล้ว ชีวิตของคนเรานั้นอาจจะเต็มไปด้วยความปรารถนาและแรงผลักดันมากมาย แต่สิ่งสำคัญที่สุดคือการที่เราจะรู้จักประมาณตน รู้จักพอในสิ่งที่ตนมี และรู้จักแบ่งปันความสุขให้กับผู้อื่น ความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่การมีมากเท่าไหร่ แต่อยู่ที่ว่าเรามีความพอใจในสิ่งที่เรามีมากน้อยเพียงใด และสามารถสร้างประโยชน์ให้กับผู้อื่นได้มากแค่ไหน การลดละความโลภไม่ใช่การปฏิเสธการมีชีวิตที่ดี แต่เป็นการสร้างชีวิตที่ดีอย่างแท้จริงบนพื้นฐานของความเข้าใจโลกและชีวิตตามหลักธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
บุญไม่ใช่เรื่องไกลตัว หรือสิ่งที่ต้องรอทำในวาระพิเศษ แต่มันคือลมหายใจของการสร้างสรรค์ที่เกิดขึ้นได้ทุกขณะจิต เมื่อใดที่เราเลือกที่จะคิดดี ปรารถนาดีต่อตนเองและผู้อื่น เอื้อเฟื้อแบ่งปันด้วยใจบริสุทธิ์ แม้เพียงคำพูดให้กำลังใจ รอยยิ้มที่มอบให้ หรือการช่วยเหลือเล็กๆน้อยๆ สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นบุญที่เบ่งบานภายในใจเราทันที มันเติมเต็มความสุข ความสงบ และความเบิกบานอย่างที่เราสัมผัสได้ พระพุทธองค์ทรงสอนเรื่องกฎแห่งกรรมไว้อย่างลึกซึ้งว่า ทุกเจตนาของเราไม่ว่าจะดีหรือร้าย ล้วนเป็นพลังงานที่กลับคืนสู่ตัวเราเอง เหมือนเงาที่ตามติดตัวไปไม่ว่าจะไปที่ใด เมื่อใดที่เราเลือกที่จะกระทำด้วยจิตที่เป็นกุศล ไม่เบียดเบียน ไม่เห็นแก่ตัว ไม่ว่าการกระทำนั้นจะใหญ่หรือเล็กเพียงใด ผลของมันคือความสุขใจ ความเจริญ และความสบายใจที่ค่อยๆก่อร่างสร้างชีวิตของเราให้งดงาม ในทางกลับกัน หากเราเผลอไผลไปกับอารมณ์ชั่ววูบ คิดร้าย พูดร้าย ทำร้ายผู้อื่น หรือแม้แต่ตนเองด้วยความประมาท สิ่งนั้นคือบาปที่มิได้มีใครมาตัดสิน แต่คือผลที่เราต้องเผชิญเองในรูปของความไม่สบายใจ ความทุกข์ระทม หรือความไม่สงบในจิตใจ มันคือบทเรียนที่กรรมสอนให้เราเรียนรู้และเมื่อเรามองลึกลงไปอีก เราจะเห็นมิติของคุณและโทษที่เกี่ยวพันกับการกระทำเหล่านี้ การสำนึกในบุญคุณของผู้มีพระคุณ พ่อแม่ ครูบาอาจารย์ หรือแม้กระทั่งธรรมชาติที่เราอาศัยอยู่ การตอบแทนคุณ การสร้างคุณประโยชน์ให้แก่สังคมและโลกใบนี้ เป็นการกระทำที่ยกระดับจิตใจของเราให้สูงส่งและเป็นสุขอย่างแท้จริง การรู้คุณค่าทำให้เราเห็นถึงความเชื่อมโยงและความผูกพันที่เรามีต่อกัน ในทางกลับกัน การมองไม่เห็นคุณค่า การลืมบุญคุณ การทำร้ายหรือการสร้างโทษภัย ไม่ว่าจะต่อชีวิตอื่น สิ่งแวดล้อม หรือแม้แต่ต่อโอกาสของตัวเอง ล้วนนำมาซึ่งความเสียหาย ความอับเฉา และความทุกข์ที่บั่นทอนทั้งตัวเราและสิ่งรอบข้าง ลองนึกถึงเช้าวันหนึ่งที่คุณกำลังเร่งรีบไปทำงาน รถติดอยู่บนท้องถนน แต่คุณสังเกตเห็นคุณยายคนหนึ่งกำลังพยายามเดินข้างถนนอย่างช้าๆ ด้วยสัมภาระเต็มมือ แทนที่จะบีบแตรเร่ง คุณกลับตัดสินใจชะลอรถลง ยื่นมือออกไปช่วยประคองคุณยายให้ข้ามถนนอย่างปลอดภัยคุณอาจไม่ได้คาดหวังสิ่งใดตอบแทน แต่เพียงชั่ววินาทีที่คุณทำสิ่งนั้น คุณยายหันมาส่งรอยยิ้มและคำขอบคุณจากใจจริง และในขณะนั้นเอง หัวใจของคุณก็เบิกบาน ความรู้สึกอิ่มเอมใจ ความปีติที่ผุดขึ้นมาในจิตใจนั้น คือผลของบุญที่เกิดขึ้นทันที มันคือความสุขแท้จริงที่ไม่ต้องแสวงหาจากภายนอก เป็นพลังงานบวกที่คุณสร้างขึ้นมาเองการเข้าใจบาปบุญ คุณโทษ อย่างถ่องแท้ไม่ได้มีไว้เพื่อตัดสินผิดถูก หรือสร้างความหวาดกลัว แต่มีไว้เพื่อสร้างปัญญาให้เราเห็นถึงเหตุและผลของการกระทำเพื่อให้เรามีสติเลือกที่จะสร้างสิ่งดีๆให้เกิดขึ้นในชีวิตของเราและผู้อื่น เพื่อให้เราเป็นผู้กำหนดชะตาชีวิตตัวเองในปัจจุบันและอนาคตด้วยมือของเราเองทุกการกระทำของเราคือการลงทุนในอนาคต จงเลือกที่จะลงทุนในสิ่งที่เป็นกุศล เพื่อชีวิตที่เปี่ยมด้วยความสุขและความสงบ
ตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้า ที่สอนให้เราเข้าใจว่าการกระทำทุกอย่างมีผลลัพธ์เสมอ เปรียบเสมือนการปลูกเมล็ดพืช เมื่อเราปลูกเมล็ดพันธุ์ดีงาม ย่อมเก็บเกี่ยวผลผลิตที่งอกงาม ให้ความสุข ความร่มเย็นแก่ชีวิตของเราและผู้คนรอบข้าง ในทางกลับกัน หากเราเพาะปลูกเมล็ดพันธุ์แห่งความหยาบกระด้าง ความโกรธเกลียด หรือความเห็นแก่ตัว สิ่งที่เราจะได้รับกลับคืนมา ก็อาจเป็นความทุกข์ระทมและความวุ่นวายใจ
นี่คือพื้นฐานของแนวคิดเรื่องบาป บุญ คุณโทษ ที่หยั่งรากลึกในพุทธศาสนา และสะท้อนอยู่ในทุกมุมของชีวิตประจำวันของเรา ทุกการกระทำที่ประกอบด้วยเจตนาดี อันนำมาซึ่งประโยชน์สุขทั้งแก่ตนเองและผู้อื่น ไม่เบียดเบียนใคร ก็จัดเป็นบุญ ส่วนการกระทำที่เกิดจากเจตนาร้าย ก่อให้เกิดความทุกข์ ความเสียหาย ไม่ว่าจะโดยตรงหรือโดยอ้อม ก็จัดเป็นบาป คุณงามความดี คือการสร้างสรรค์สิ่งดีงาม และเป็นประโยชน์ต่อสังคมส่วนรวม ขณะที่โทษคือผลเสียหรือความเลวร้ายที่เกิดขึ้นจากการกระทำเหล่านั้น บางครั้งเราอาจมองข้ามพลังของการกระทำเล็กๆ น้อยๆ ไป แต่แท้จริงแล้วมันคือรากฐานที่กำหนดทิศทางชีวิตของเรา เรื่องราวของหญิงสาวชื่อพิมพ์ที่ทำงานในสำนักงานแห่งหนึ่ง พิมพ์เป็นคนที่มีความรู้ความสามารถ แต่เธอรู้สึกอึดอัดกับเพื่อนร่วมงานคนหนึ่งที่มักจะส่งเสียงดัง และทำงานไม่เป็นระเบียบอยู่เสมอ แรกๆพิมพ์พยายามอดทน แต่เมื่อเวลาผ่านไป ความรำคาญก็เริ่มกัดกินใจเธอ ทุกเช้าที่มาทำงาน พิมพ์จะรู้สึกหงุดหงิดตั้งแต่ก้าวแรกที่เห็นเพื่อนคนนั้น เธอเริ่มพูดจาเหน็บแนมบ้าง แสดงสีหน้าไม่พอใจบ้าง แม้แต่ในใจของเธอก็เต็มไปด้วยความคิดเชิงลบเกี่ยวกับเพื่อนคนนั้น สิ่งเหล่านี้คือบาปทางวาจาและทางใจที่พิมพ์สร้างขึ้น โดยไม่รู้ตัว ทุกครั้งที่เธอคิดร้าย พูดไม่ดี พิมพ์เองนั่นแหละที่เป็นคนแรกที่ได้รับผลกระทบจากอารมณ์ด้านลบนั้น จิตใจของเธอขุ่นมัวไม่มีความสุขกับการทำงานเลยแม้แต่น้อย วันหนึ่ง พิมพ์บังเอิญได้ยินเพื่อนร่วมงานคนนั้นคุยโทรศัพท์กับคุณแม่ของเธอ เกี่ยวกับอาการป่วยของท่าน เพื่อนคนนั้นเล่าด้วยน้ำเสียงเศร้าสร้อย ว่าเธอต้องรับผิดชอบดูแลค่าใช้จ่ายทุกอย่าง และที่เธอทำงานเสียงดังบางครั้ง ก็เพราะเธอต้องคุยโทรศัพท์หลายสาย เพื่อประสานงานเรื่องโรงพยาบาลและยาของแม่ พิมพ์ได้ฟังแล้วรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างมาสะกิดใจ เธอเริ่มมองเห็นเพื่อนคนนั้นในมุมที่ต่างจากความเข้าใจที่แคบลง มาสู่ความเห็นอกเห็นใจในชะตากรรมของเพื่อน ตั้งแต่วันนั้นพิมพ์เริ่มเปลี่ยนทัศนคติ เธอหันมาใช้ความเมตตาแทนความหงุดหงิด หากเพื่อนเสียงดัง เธอก็เพียงแค่ขยับตัวออกห่างเล็กน้อย หรือไม่ก็สวมหูฟังเพื่อทำงานต่อไป แทนที่จะแสดงความไม่พอใจทางสีหน้าหรือคำพูด เธอกลับเลือกที่จะส่งยิ้มให้ บางครั้งก็ยื่นมือเข้าช่วยเหลืองานเล็กๆ น้อยๆ ที่ดูเหมือนเพื่อนจะกำลังลำบากใจในการจัดการ สิ่งมหัศจรรย์ที่เกิดขึ้นคือ เมื่อพิมพ์เริ่มเปลี่ยนการกระทำและความคิดของเธอในใจ ของพิมพ์เองก็เริ่มสงบลง ความรู้สึกโกรธเคืองที่เคยมี หายไป กลายเป็นความเข้าใจและความเห็นอกเห็นใจที่ทำให้จิตใจของเธอเบิกบานขึ้น เธอค้นพบความสุขที่แท้จริง ที่ไม่ได้เกิดจากการควบคุมสถานการณ์ภายนอก แต่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงภายในจิตใจของตนเอง นี่คือตัวอย่างของการเปลี่ยนจากบาปมาเป็นบุญ ซึ่งส่งผลให้เกิดคุณและขจัดโทษออกจากชีวิตของเธอ
ร่องรอยแห่งความดี ความบริสุทธิ์ที่เราเรียกว่าบุญ นั้นไม่ได้เป็นเพียงแต้มต่อในภพหน้า
หากแต่เป็นพลังงานอันละเอียดที่สร้างความเบิกบานใจให้เกิดขึ้นในปัจจุบันขณะ บุญที่แท้จริงเริ่มต้นจากเจตนาอันบริสุทธิ์ในใจเรา การให้ทานด้วยความเต็มใจ การรักษาศีลด้วยความเข้าใจ การภาวนาเพื่อลดทอนความฟุ้งซ่าน ล้วนเป็นรากฐานสำคัญ และไม่ใช่เรื่องยากที่จะเริ่มลงมือทำในชีวิตประจำวันของเราทุกวัน เหนือสิ่งอื่นใด คุณหรือความกตัญญูรู้คุณ เป็นอีกหนึ่งเสาหลักที่ช่วยประคับประคองจิตใจเราให้มั่นคง เมื่อเรามองเห็นความดีงามที่ผู้อื่นมีให้ ไม่ว่าจะเป็นพ่อ ครูบาอาจารย์ หรือแม้กระทั่งผู้คนที่เราพบเจอในชีวิตประจำวัน การสำนึกในคุณงามความดีเหล่านั้น จะช่วยเปิดประตูใจให้เราสัมผัสกับความสุขสงบที่ลึกซึ้งกว่าเดิม ในทางกลับกัน โทษไม่ใช่เพียงการลงทัณฑ์จากภายนอก แต่เป็นผลลัพธ์ของการกระทำที่ไม่ประกอบด้วยสติปัญญาและความเมตตา ไม่ว่าจะเป็นการกล่าวร้าย การคิดอิจฉา หรือการกระทำที่เบียดเบียนผู้อื่น สิ่งเหล่านี้ล้วนสร้างความขุ่นมัวให้กับจิตใจตนเองเป็นอันดับแรก ความไม่สบายใจ ความร้อนรุ่มที่เกิดขึ้นในใจ ย่อมเป็นเครื่องบ่งชี้ถึงบาปที่เราได้ก่อขึ้น โดยที่เราไม่ต้องรอการพิพากษาใดๆจากภายนอกเลย ลองจินตนาการถึงเช้าวันหนึ่งที่เร่งรีบ คุณกำลังจะออกจากบ้าน แต่กลับพบว่ากุญแจรถหายไป ความหงุดหงิดเริ่มก่อตัวขึ้นในใจทันที ทว่าเมื่อคุณลองหายใจเข้าลึกๆ ผ่อนคลายแล้ว ค่อยๆมองหาอย่างมีสติ แทนที่จะโมโหเสียงดังใส่คนรอบข้าง ในที่สุดคุณก็พบกุญแจใต้กองเอกสารเก่าๆ ช่วงเวลาสั้นๆนั้น หากคุณเลือกที่จะปล่อยอารมณ์ให้เกรี้ยวกราด นั่นคือการสร้างโทษให้กับตนเองและคนรอบข้าง แต่เมื่อคุณเลือกที่จะใช้สติยับยั้งอารมณ์ คุณได้สร้างบุญเล็กๆให้กับจิตใจตนเอง และสร้างคุณให้กับบรรยากาศในบ้านนั่นเอง กุญแจสำคัญคือการฝึกมองเห็นบาปบุญคุณโทษในทุกๆการกระทำและความคิดของเราในแต่ละวัน เมื่อจะทำอะไร ขอให้เริ่มต้นด้วยการพิจารณาถึงเจตนา ถ้าเจตนาบริสุทธิ์ย่อมนำมาซึ่งผลที่ดี ถ้าเจตนาเจือด้วยความไม่หวังดี ย่อมนำมาซึ่งผลที่ไม่น่าพึงพอใจ การหมั่นสร้างบุญด้วยกายวาจาใจ แม้เพียงเล็กน้อย เช่น การยิ้มให้ผู้คน การพูดจาไพเราะ การคิดดีต่อผู้อื่น ล้วนเป็นเสบียงบุญที่ช่วยหล่อเลี้ยงจิตใจให้ผ่องใส และเมื่อใดที่เราพลาดพลั้ง ก่อบาปหรือสร้างโทษให้แก่ตนเองและผู้อื่น ขอให้มีสติรับรู้และเรียนรู้ที่จะปล่อยวาง ไม่จมอยู่กับความรู้สึกผิด แต่เปลี่ยนเป็นแรงผลักดันในการทำความดีให้มากยิ่งขึ้น ชีวิตของเราแต่ละคนล้วนเป็นผืนผ้าใบที่เรากำลังแต่งแต้มสีสันอยู่ทุกขณะ บาปบุญคุณโทษจึงไม่ใช่เพียงชุดของกฎเกณฑ์ แต่เป็นกระจกสะท้อนการเดินทางภายในของเรา เมื่อใดที่เราเริ่มต้นทำสิ่งใด ด้วยใจที่เมตตาปรารถนาดี เมื่อนั้นเมล็ดพันธุ์แห่งความสุขก็เริ่มเพาะบ่มขึ้นในใจของเราทันที นี่คือความจริงอันประจักษ์ตามหลักคำสอนของพระพุทธองค์ เกี่ยวกับเรื่องของบุญและบาป ซึ่งไม่ใช่แค่เรื่องของทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่วในอนาคตอันไกลโพ้น แต่คือการรับรู้ได้ถึงผลลัพธ์ในปัจจุบันขณะที่ใจของเราสัมผัสได้ในทันที ใจที่เปี่ยมด้วยความสงบเย็น ความเบิกบาน นั่นคือผลของบุญที่กำลังให้ผล แต่หากใจของเราขุ่นมัว ร้อนรุ่ม กระวนกระวาย หรือเต็มไปด้วยความคับแค้น นั่นคือโทษที่ปรากฏให้เห็นในวันนี้ และนี่คือมุมมองใหม่ที่เราจะมองเรื่องบุญบาปคุณโทษ ไม่ใช่แค่ในมิติของโลกหน้า แต่ในมิติของโลกปัจจุบันของเราเอง ทุกการกระทำของเราไม่ว่าจะเล็กน้อยเพียงใด ล้วนทิ้งร่องรอยไว้ในใจ เหมือนกับการโยนหินลงในสระน้ำ ย่อมเกิดระลอกคลื่นแผ่ขยายออกไป การพูดจาทำร้ายจิตใจผู้อื่น แม้เพียงคำเดียว ก็อาจสร้างความบาดหมางในความสัมพันธ์ และก่อความขุ่นเคืองในใจเราไปอีกนาน นั่นคือโทษที่ปรากฏในชีวิตเราในทันที แต่ในทางกลับกัน การเราเลือกที่จะช่วยเหลือผู้อื่นด้วยใจจริง ให้คำแนะนำที่ดี หรือแม้แต่เพียงส่งยิ้มให้ด้วยความจริงใจ สิ่งเหล่านี้สร้างคุณอันประเมินค่ามิได้ ทั้งกับผู้รับ และที่สำคัญที่สุดคือกับตัวเราเอง คือความรู้สึกอิ่มเอมใจ ความภาคภูมิใจ และพลังบวกที่หล่อเลี้ยงจิตวิญญาณของเราให้เติบโตงดงาม ความสุขที่แท้จริง จึงเริ่มจากการเข้าใจว่า บาปบุญคุณโทษ ไม่ใช่กฎที่ตายตัวภายนอก แต่เป็นธรรมชาติของการกระทำที่ส่งผลต่อสภาพจิตใจของเราเอง คุณงามความดีที่เราทำไปนั้น คือบุญ คือการสร้างคุณให้กับชีวิตผู้อื่น และสร้างคุณให้กับใจเราเอง ให้พบกับความสงบสุข ส่วนการกระทำที่ส่งผลร้ายต่อตนเองและผู้อื่น คือนำโทษมาให้ คือนำความทุกข์ ความเดือดร้อนมาให้ ซึ่งในพุทธศาสนาแบบไทยเรานั้น สอนให้เราพิจารณาสิ่งเหล่านี้อย่างละเอียดอ่อน และให้โอกาสเราได้เลือกเส้นทางเดินชีวิตด้วยสติปัญญาอยู่เสมอ เมื่อเราเข้าใจเช่นนี้ ชีวิตประจำวันของเราก็เปลี่ยนไป เราจะเริ่มเห็นคุณค่าของการเลือกทำสิ่งที่ดี แม้เพียงเล็กน้อย อย่างเช่น การที่เราตื่นขึ้นมาด้วยใจที่ตั้งมั่นว่าจะไม่กล่าวร้ายใครในวันนี้ ว่าจะให้กำลังใจผู้อื่นให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ สิ่งเหล่านี้คือบุญ คือคุณที่สร้างขึ้นมาตั้งแต่วินาทีแรกของวัน
ยกตัวอย่างเช่น คุณลุงสมชายที่ทำงานเป็นพนักงานรักษาความปลอดภัยที่ต้องเจอกับผู้คนมากมายในแต่ละวัน บางคนพูดจาดี บางคนพูดจาไม่น่าฟัง แต่ลุงสมชายเลือกที่จะตอบรับทุกคนด้วยรอยยิ้มที่จริงใจและน้ำเสียงที่สุภาพอยู่เสมอ แม้จะโดนตำหนิโดยไม่มีเหตุผลอันควร ลุงสมชายก็เลือกที่จะฟังด้วยความอดทน ไม่ตอบโต้ด้วยอารมณ์วันหนึ่ง มีเด็กคนหนึ่งทำไอศครีมหล่นเลอะเทอะพื้นแล้วร้องไห้จ้า ลุงสมชายรีบเดินเข้าไปเช็ดทำความสะอาดให้อย่างไม่รังเกียจ และปลอบโยนเด็กน้อยด้วยคำพูดที่อ่อนโยน ก่อนจะชี้ไปที่ร้านไอศครีมใกล้ๆพร้อมรอยยิ้ม คุณแม่ของเด็กที่ยืนมองอยู่รู้สึกประทับใจเป็นอย่างมาก เพราะหลายครั้งที่ลูกซนแล้วถูกมองด้วยสายตาตำหนิ แต่ลุงสมชายกลับมอบความเมตตาให้เหตุการณ์เล็กๆนี้เองทำให้ลุงสมชายได้รับคำขอบคุณอย่างจริงใจ ไม่เพียงจากคุณแม่เด็ก แต่ยังรวมถึงรอยยิ้มและคำชื่นชมจากพนักงานในร้านค้าใกล้เคียงที่เห็นเหตุการณ์นั้นด้วย ลุงสมชายกลับบ้านในเย็นวันนั้น ด้วยใจที่เบิกบานสงบและอิ่มเอมใจจากบุญที่ได้ทำไป นี่คือคุณคือผลแห่งความดีที่ปรากฏในปัจจุบันทันที แม้จะเหนื่อยกาย แต่ใจกลับอิ่มเต็มด้วยความสุขนี่คือเคล็ดลับที่ผู้อ่านสามารถนำไปใช้ได้จริงในทุกวัน คือการสังเกตความรู้สึกในใจตนเองหลังการกระทำแต่ละอย่าง หากทำแล้วใจโปร่งเบาเป็นสุข นั่นคือเส้นทางของบุญของความดีงาม แต่หากทำแล้วใจหนักอึ้ง คับข้อง นั่นคือบาป คือโทษที่เราควรถอยห่างสรุปท้ายชวนคิดว่าชีวิตของเรานั้นเปรียบเสมือนผืนผ้าใบที่เรากำลังสร้างสรรค์อยู่ทุกวัน ด้วยการกระทำของเราแต่ละอย่างคือการระบายสีลงไป หากเราเลือกสีแห่งความเมตตา ความกรุณา สีแห่งสติปัญญา ผืนผ้าใบของเราก็จะงดงามและเต็มไปด้วยความสุข แต่หากเราเผลอไประบายสีแห่งโทสะ ความโลภ ความหลง ผืนผ้าใบนั้นก็อาจมืดมัวและหม่นหมองในท้ายที่สุด
ทุกการกระทำที่ปรากฏขึ้นในชีวิต ล้วนมีเงาของมันตามติดมาเสมอ ไม่ว่าจะเป็นเงาแห่งความสว่างไสวของบุญ หรือเงาแห่งความมืดมิดของบาป สิ่งเหล่านี้มิได้รอผลกรรมในชาติหน้าเพียงอย่างเดียว แต่ส่งผลกระทบถึงจิตใจของเราทันทีในวินาทีที่กระทำ ในพระพุทธศาสนา เจตนาคือตัวกรรม เป็นจุดเริ่มต้นของทุกสิ่ง ความคิดอันเป็นกุศลย่อมนำไปสู่การกระทำอันเป็นบุญ ความคิดอกุศลย่อมนำไปสู่การกระทำอันเป็นบาป เมื่อเราเลือกที่จะพูดจาไพเราะ คิดดีต่อผู้อื่น ช่วยเหลือผู้อื่นด้วยจิตบริสุทธิ์ แม้เพียงเล็กน้อย ใจเราย่อมเบิกบานผ่องใส
นี่คือบุญที่สัมผัสได้ในปัจจุบัน เป็นความสุขที่ก่อตัวขึ้นภายใน โดยไม่ต้องอาศัยสิ่งภายนอก แต่หากเราเลือกที่จะนินทา ใส่ร้าย ทำร้ายผู้อื่นด้วยกายวาจาใจ แม้ผู้อื่นไม่รู้ แต่ใจเราย่อมขุ่นมัว กระสับกระส่าย นั่นคือบาปที่กัดกินความสุขในใจเราเอง ไม่ว่าเราจะพยายามกลบเกลื่อนเพียงใด ความรู้สึกผิด หรือความไม่สบายใจก็จะยังคงอยู่ มันคือสัญญาณที่บ่งบอกถึงความเสียหายที่เกิดขึ้นภายในเราแล้ว ไม่ว่าใครจะมาตัดสินหรือไม่ และในทุกๆความสัมพันธ์ที่งดงาม การรู้จักสำนึกในบุญคุณของผู้อื่น การตอบแทนด้วยความดี ความเมตตา คือการบ่มเพาะบุญกุศลที่ทำให้จิตใจเรายิ่งใหญ่ และเชื่อมโยงกับโลกในแง่บวก การเห็นคุณค่าในสิ่งที่ได้รับ ไม่ว่าเล็กน้อยเพียงใด แล้วส่งต่อความดีงามนั้นคืนกลับไป คือพลังแห่งการสร้างสรรค์ความสุขที่ไม่สิ้นสุด ส่วนโทษนั้นมิใช่เพียงการลงโทษจากภายนอก แต่คือผลเสียที่เกิดขึ้นจากการกระทำของเราเอง ทั้งต่อตนเองและผู้อื่น การทำลายสิ่งแวดล้อม การเบียดเบียนชีวิตอื่น ล้วนนำมาซึ่งโทษที่สะท้อนกลับมาสู่จิตใจและชีวิตของเรา เช่นความรู้สึกไม่สงบ ความกังวล และความสัมพันธ์ที่เสื่อมทรามลง ลองนึกถึงเพื่อนร่วมงานคนหนึ่งที่มักจะใช้คำพูดรุนแรง วิพากษ์วิจารณ์ผู้อื่นอยู่เสมอ ในระยะแรกเขาอาจรู้สึกว่าได้ระบายความรู้สึก แต่เมื่อเวลาผ่านไป ไม่มีใครอยากเข้าใกล้ ไม่มีใครอยากปรึกษาหารือ เขาต้องเผชิญกับความโดดเดี่ยวและความสัมพันธ์ที่ร้าวฉาน นี่คือภาพสะท้อนของบาปและโทษที่ปรากฏชัดเจนในชีวิตประจำวัน ไม่ต้องรอถึงภพชาติหน้า ในทางกลับกัน เพื่อนร่วมงานอีกคนหนึ่งที่แม้จะถูกเอารัดเอาเปรียบ แต่เขาก็เลือกที่จะให้อภัย และทำงานของตนอย่างเต็มที่ด้วยความมุ่งมั่นและเมตตา วันหนึ่ง โอกาสที่ดีกลับมาหาเขา คนรอบข้างรักใคร่และให้การสนับสนุน นี่คือบุญที่ส่งผลให้ชีวิตเจริญก้าวหน้าอย่างเป็นรูปธรรม แสดงให้เห็นว่าการเลือกที่จะสร้างบุญนั้น เป็นการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุดในชีวิต การเข้าใจเรื่องบาปบุญคุณโทษอย่างถ่องแท้ จึงไม่ใช่เรื่องของเชื่อในเรื่องลี้ลับ แต่คือการเข้าใจกฎธรรมชาติของเหตุและผลที่ทำงานอยู่ตลอดเวลาในทุกขณะจิตของเรา เมื่อเรามีสติรู้เท่าทันความคิดและการกระทำของตนเอง เราจะสามารถเลือกที่จะสร้างบุญละเว้นบาปได้ในทุกๆวันทำให้ชีวิตมีความสุขสงบมากขึ้น มีความเข้าใจในตนเองและผู้อื่นลึกซึ้งขึ้น มองเห็นคุณค่าของชีวิตในทุกแง่มุม การฝึกฝนที่จะสังเกตผลกระทบจากความคิดและคำพูดของเราต่อจิตใจตนเองในทันทีนั้น คือเคล็ดลับที่จะนำพาเราไปสู่การดำเนินชีวิตที่เปี่ยมด้วยความสุขและความหมาย ขอให้ทุกท่านจงมีจิตใจที่สงบเย็นด้วยปัญญาที่เข้าใจในความเป็นไปของโลก ขอให้ความดีงามที่ท่านบำเพ็ญ จงนำพาให้ชีวิตเปี่ยมด้วยความสุข ความเจริญและความเบิกบานในทุกๆวันเทอญ